สวัสดีค่ะเมื่อนี้น้องธนามาลอทง สวัสดีครับน้องธนาสวัสดีครับ ฝนตกแล้วมาลอทง ไปทั้งพี่นะ ไปนายแบบ ย่างออกก่อนเลยนำทางเลาะทง
ตายลอยงู
ไปบักพ่นมาหุงดู ฝนตกดีเนาะค่ะทุ่งทุ่งเขียว ฝนมาแต่เดือน 4เลย ถ้าเดือน 5เดือน 6แรงก็บ่เป็นท่าเด้เนาะมาแต่หัวปีหลาย โอ้ <laughs> เฝ้าย่างหนีก็ดอก แม่เขียว เขียวไปเบิดทั้งต้นมะละกอทั้งหญ้า ไปใช้ล่ะสิพาไปใช้อ่ะ อุ้ย คุณอีปูได้พ่อโตมาเนาะที่นี่เนาะ มาเลาะทงเนาะ ไปทางพุ่นบ่นะ ไปทางพุ่นบ่ นำทางนี่แม่ล่ะ ไปทั่วทีบไปแม่
นี่ปูน้อย
เฮ้
ปูน้อย
เมื่อยก่อน มื้อนี้ย่าเลาะทงซื่อๆบ่พร้อมขุด พู้นน่ะ นก
นกเจ้า ลูกอีโฟม
พามาเบิ่งทงนาซื่อๆมื้อนี้ พุ่น พ่อใหญ่ตันยืนอยู่พุ่น ท้องทุ่งนาอันเขียว
เขียวอเมซอน
วันนี้น้องธนา พาเลาะทุ่ง ตามหลังน้องธนาไป นะ ดอกแคญี่ปุ่นมันมีบ่นะ
โอ้โห เด้อครับนะ
ที่เฮามาปีกาย เมื่อยบ่
เมื่อย
เออ <laughs> ทับทางเนี่ย
เกือบบุญนะ
เขียวเขียวเขียว ท้องทุ่งกำลังเขียว สงสัยหน่อไม้ก็สิกำลังออกเด้ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเลาะหาเบิ่งจะมีแนวใดบ่ น้องธนามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เออ สวัสดีค่ะ